สวัสดีค่ะทุกคน นี่ไซจาก Penpisut Story นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับซีรีส์ชีวิตติดมินิมอลซึ่งไซจะมาพูดถึงเรื่องการเงินนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วไซไม่ค่อยอยากพูดเรื่องการเงินเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีสถานการณ์ทางการเงินที่แตกต่างกันเนาะ มันอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่า ไซก็ มีเรื่องที่ไซเคยทำผิดพลาดไป แล้วก็เรื่องที่ดีๆเกี่ยวกับการใช้เงินมาฝากกันนะคะหวังว่าประสบการณ์ของไซนะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนนะคะ ในเรื่องการจะเก็บเงินได้ดีขึ้น หรือว่า ประสบการณ์ที่ไซทำผิดพลาดไปเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องเตือนใจให้กับบางคนนะคะ ให้หันกลับมาดูแลเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง part แรกนะคะก็เป็นเรื่องที่ไซทำผิดพลาดไปนะคะหนึ่งเลยก็คือการที่ไซไม่วางแผนการเงินนะคะไซชอบคิดว่าโอ๊ยฉันใช้ชีวิตแบบสบายๆเดี๋ยวฉันก็เก็บเงินได้นะคะไซเก็บเงินนะคะแต่ว่าไซไม่ได้มีเป้าหมายในเรื่องของการเก็บเงินว่าไซเก็บเงินก้อนเนี้ยไปเพื่ออะไรนะคะไซก็ฝากเงินไปแล้วพอไซอยากจะไปเที่ยวไซก็กดเงินมาใช้นะคะบอกเลยว่าการเงิน messy มากนะคะคือหาเงินก็ได้คือทำงานประจำแล้วก็สอนพิเศษอะไรไปด้วยนะคะแต่ว่าการเงินอะไม่มีระเบียบเลยดังนั้นนะคะเพื่อนๆไซอยากจะแนะนำว่า เราควรจะจัดสรรการเงินของเราให้ดีนะคะเพราะว่าการจัดสรรการเงินเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าสถานการณ์การเงินของเราเป็นยังไงนะคะแล้วก็ในแต่ละเดือนเนี่ยพอเราได้เงินเดือนมาเนี่ยเราก็นะคะควรจะจัดสรรเงินเป็นส่วนๆนะคะ ส่วนที่เราจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟเก็บเงินสักก้อนนึงเอาไว้อยากจะไปช้อปปิ้งนะคะก็เก็บเงินไว้หรือว่าเก็บเงินสักก้อนนึงไว้กินกาแฟกับเพื่อนหรือว่าไปร้านอาหารกับเพื่อนนะคะแล้วก็อีกก้อนนึงอาจจะเป็นเงินฝากนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่นะคะแต่ควรจะจัดสรรเงินไว้ให้เป็นก้อนๆนะคะและถ้าเป็นเงินฝากเนี่ยก็ควรจะ ให้ธนาคารตัดอัตโนมัติไปเลยแต่ละเดือนนะคะแล้วในการฝากเงินเนี่ยเราควรจะมีเป้าหมายนะคะว่าเราฝากเงินก้อนนี้ไปเพื่ออะไรเช่นฝากก้อนที่1เอาไว้ซื้อบ้านในอนาคตก้อนที่2เอาไว้แต่งงานนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราไม่บอกตัวเองว่าทำไมเราถึงฝากเงินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทรายนะคะที่ฝากเงินนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็เอามาใช้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่มี เหมือนกับแรงบันดาลใจแรงจูงใจนะคะว่าเดี๋ยวถ้าฉันเก็บเงินแล้วฉันเบิกออกมาไปใช้อย่างอื่นเนี่ย ฉันจะไม่มีเงินไปซื้อรถไปซื้อบ้านนะคะทรายก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะดูแลจัดสรรการเงินให้ดีรู้สถานการณ์การเงินของตัวเองมันจะทำให้เราเนี่ยซื้อของน้อยลงนะคะเพราะเรารู้ว่าถ้าฉันใช้เงินส่วนเนี้ยที่ฉันเก็บ ในการไปซื้อของสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยมันจะทำให้ฉัน ไปไม่ถึงเป้าหมายในการเก็บเงิน2นะคะทราย ด้วยความที่ทรายไม่จัดการการเงินว่าฉันต้องมีงบในการช็อปเท่านี้ทรายก็ ก็เก็บเงินไปแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็ช็อปไปเรื่อยนะคะ ซื้อตลาดนัด อาทิตย์ไหนก็ซื้อตลอดนะคะ แล้วก็ชอบซื้อของจุกจิกไม่จำเป็นนะคะ เครื่องเขียนโอ้ยชอบสีนั้นสีนี้นะเนี่ยค่ะ การที่เราไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามันเละนิดนึงนะคะ เราจะซื้อของที่ไม่จำเป็นเยอะมาก แล้วจะมีของเก็บในบ้านเยอะมาก เมื่อก่อนเนี่ยทรายจะประจำนะคะ ชอบซื้อของ เยอะมาก ดังนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆ ถ้าอยากจะซื้อของจริงๆ ชอบซื้อของควรจะจัดงบในการซื้อของ แล้วไม่ซื้อของมากเกินกว่างบที่เราจัดไว้นะคะ มันจะช่วยให้เราบ้านไม่รกนะคะ แล้วก็ไม่มีของอะไรสะสมเยอะเกินไปนะคะ รกสมองนะคะ 3 นะคะ ทรายก็อีกเหมือนกันนะคะ ไม่วางแผนในการที่จะซื้อกับข้าวนะคะ ก่อนจะไปซูเปอร์ไม่เคยดูตู้เย็น คือไปถึงซูเปอร์ก็ซื้อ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 นะคะ ไม่ดูว่าอาทิตย์นี้ฉันจะทำกับข้าวอะไรบ้างนะคะ พอเราซื้อของโดยที่เราไม่มี list หรือว่าไม่ได้คิดก่อนเนี่ยว่าเราจะทำกับข้าวอะไรเนี่ย มันทำให้เราใช้เงินมากกว่าที่เราควรจะใช้นะคะ แล้วก็ ซื้อของมามากเกินไปกินไม่หมดทำให้ของเหล่านั้นเนี่ยมันก็เสียนะคะ เสียทั้งเงินแล้วก็เสียทั้ง ทรัพยากรนะคะ เรื่องอาหารเนี่ยอย่างเช่นเรื่องเนื้อสัตว์เป็นเรื่องที่ตอนนี้เขาก็พยายามให้เราลดการทานเนื้อสัตว์ลงนะคะ เพราะมันทำให้โลกร้อนหรืออะไรทรายก็ไม่รู้นะคะ แต่ทรายคิดว่าการที่เราทานหรือว่าซื้อของพอดีพอดีเนี่ยมันจะ ช่วยโลกได้นิดนึงนะ ก่อนที่เราจะไปซื้อของเนี่ยให้ดูในตู้เย็นก่อนว่าเรามีอะไรเหลือบ้างคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อซ้ำ แล้วก็ให้คิดเมนูคร่าวๆสักนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปซูเปอร์เนี่ยว่าเราอยากจะทำเมนูอะไรนะคะ เราจะได้ไม่ซื้อของเยอะเกินไปนะคะ ข้อ4นะคะ การที่ทรายไปเที่ยวเยอะเกินไปนะคะ การเที่ยวในที่นี้หมายถึงการเที่ยวต่างจังหวัด การเที่ยวต่างประเทศ การเที่ยวไปกินข้าวไป ดื่มกับเพื่อนๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยทรายจะเป็นอย่างนี้เยอะมากนะคะ บางทีก็อยากจะไปเที่ยวจริงๆ อยากพักผ่อนอะไรจริงๆ แต่บางทีก็เหมือนกับไปเที่ยวหนีปัญหานะคะ ไปเที่ยวเผื่อว่าบางทีปัญหามันจะได้คลี่คลายลงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งทรายคิดว่ามันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เพราะว่าตอนไปเที่ยวก็ยังคิดถึงปัญหาอยู่นะคะ แล้วก็บางครั้งก็มีการไปเที่ยวประมาณว่าฉันอยากจะคูลๆเก๋ๆนะคะ ฉันอยากจะไปเที่ยวอวดคนอื่นนะคะ มันก็มีบ้างนะคะ ซึ่งทรายคิดว่าคนที่มีเงินจะไปเที่ยวแล้วชอบที่จะไปเที่ยวไปเที่ยวให้มันคูลๆได้ถ้ามีเงินนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แบบสถานการณ์การเงินแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้มี เงินเพื่อจะไปคูลนะคะทรายก็แนะนำว่าก่อนที่จะไปเที่ยวเนี่ยแต่ละปีนะคะก็อาจจะวางแผนนะคะว่าปีนี้จะไปเที่ยวกี่ครั้งนะคะ จะได้วางแผนการเงินได้ถูกแล้วก็ไม่ใช้เงินมากเกินไป แล้วก็จะมีเงินเก็บแล้วจะได้แบบไปเที่ยวมาแล้วไม่ได้รู้สึกแย่ลงนะคะ <laughs> แย่กว่าก่อนไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าการเที่ยวเนี่ยใช้เงินเยอะมากนะคะ เพราะว่าคำนวณดูแล้วเนี่ยการเที่ยวแต่ละปีเนี่ยโอ้โหบางทีถ้าเราไม่ไปเที่ยวเนี่ยเราเก็บเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะของข้อผิดพลาดทางการเงินที่ทรายทำมานะคะ ก็คือ ออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยมากนะคะ ไม่ชอบทำกับข้าว ไม่อยากทำกับข้าวนะคะ ซึ่งการออกไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยคือ ถ้าที่เมืองไทยนะคะ ร้านข้างทางโอเค ราคาโอเคถูกนะคะ แต่ว่าเวลาที่จะไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย บางทีก็จะไปกินในราคาที่แพงเกินไป แล้วก็ไปเดือนละหลายๆครั้งนะคะ ซึ่งทรายคิดว่า มันเป็นการ hang out ที่สิ้นเปลืองนะคะ ที่ทรายมาอยู่ที่สกอตแลนด์นะคะทรายก็มีโอกาสได้ทำกับข้าวมากขึ้น แล้วรู้สึกว่าการที่เราทำอาหารเองเนี่ย เราเนี่ยทานอาหารได้ดีขึ้นนะคะ สุขภาพดีขึ้น แล้วก็การที่เราทำอาหารเองชวนเพื่อนมาทานอาหารที่บ้านเนี่ยทำให้เรา ได้ทำอาหารนะคะ แล้วก็ได้คุยกับเพื่อน แล้วได้มีเวลาคุยกับเพื่อนเนี่ยนานกว่าด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างนึงก็คือประหยัดเงินมากกว่าเดิม หลายเท่าเลยนะคะ มาถึง part ที่2บ้างนะคะ เป็น part ดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ทรายทำมา ก็คือ1นะคะ หลังจากที่การเงินทรายไม่โอเค messy มากนะคะทรายก็หันมาดูแลเรื่องการเงินมากขึ้น หันมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากขึ้นนะคะ ตอนแรกทรายก็ search ใน Facebook ต่างๆนะคะ ก็มี เพจมากมายนะคะ เดี๋ยวนี้คือเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่ คนเขาคุยกันเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะในเมืองไทยหลังจากที่หนี้ครัวเรือนในเมืองไทยสูงปรี๊ดนะคะ ดังนั้นจะแนะนำช่องทางนะคะที่ทรายดูบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือเป็นรายการของ The Standard นะคะ ก็คือ Money Case by the Money Coach นะคะ by คุณหนุ่มกับพี่หนุ่มกับพี่อะไรอีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเป็นรายการที่ดีแนะนำเกี่ยวกับการเงิน การเก็บเงิน การ ลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งทรายคิดว่า มันไม่สายไปนะคะ ที่เราจะเริ่มต้นที่จะออมเงินนะคะ เริ่มวันนี้ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สถานการณ์คือเราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราไม่เคยรู้ว่าจะมีโควิด แต่มันก็มีโควิดเกิดขึ้นมานะคะ ดังนั้นการที่เราดูแลการเงินดีๆเนี่ย มันจะทำให้ไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนเนี่ย เราจะ ไม่เครียดเท่ากับคนที่ไม่มีเงินเลย 2นะคะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากก็คือทราย แต่งงานนะคะ แบบไม่ได้หรูหราอะไรนะคะ แต่ทรายจัดแบบที่ทรายมีความสุขทรายชอบแบบนี้ทรายก็จัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เชิญแขกอะไรมาก เพราะว่าเราจัดงานแต่งงานเพื่อฉลอง วันที่เรา มีความสุขที่สุดในชีวิต วันที่ครอบครัวเราจะมีความสุขนะ ไม่ได้จัดอวดใครว่าฉันแต่งงานได้งานใหญ่ที่สุด หรือว่าฉันสวยที่สุด หรือชุดเจ้าสาวฉันแพงที่สุด ไม่ใช่นะ จัดงานแต่งงานก็โชคดีอย่างหนึ่งที่กลับไปจัดที่บ้านนะคะ แล้วก็แม่ แล้วก็คนในหมู่บ้านเขาก็มาช่วยกันทำกับข้าว เราก็ไม่ต้องเสียเงินตรงนี้นะคะ แล้วชุดเจ้าสาวเนี่ยทรายก็เช่ามานะคะ ชุดเจ้าสาวเนี่ยได้ใส่แค่ครั้งเดียวมันไม่จำเป็นจะต้องซื้อเก็บไว้นะคะทรายคิดว่าเช่าเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดี แต่ว่าทรายคิดว่าตอนที่ทรายเช่ามาเนี่ยทรายว่ามันราคาแพงนิดนึงนะคะ แพงไปอาจจะถูกกว่านี้ได้ทรายแนะนำนะคะ ให้เข้าไปในพวกเว็บไซต์อย่างเช่น ASOS นะคะ ถ้าอยู่ UK เนี่ยจะมีชุดเจ้าสาวเขาเรียกว่าแบบ bridal collection นะคะ ซึ่งชุดเจ้าสาวเนี่ยราคาถูกมากถ้าอยากจะซื้อจริงๆนะคะ แล้วก็สวยนะคะ หรือว่าจะเป็นใน H&M หรือว่าต่างๆ ก็พิมพ์ว่า bridal collection ก็ได้นะคะ หรือว่า wedding gown หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งราคาถูก ก่อนที่เราจะเช่านะคะ เราก็ควรจะไปหลาย ๆ ที่นะคะ เพราะว่าทรายเนี่ยใจร้อนไปที่เดียวทรายก็ตัดสินใจเช่าเลย ซึ่งทรายคิดว่ามันแพงมากแล้วมันก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะ หรือว่าอาจจะไปซื้อชุด ถ้าเป็นชุดไทยก็ไปซื้อที่พาหุรัดก็ได้ ได้ชุดครบเซ็ต 5,000 บาทสวยงามนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบที่จะจัดแบบหรูหน่อย หรือว่าชอบ full package ก็อาจจะไปงาน wedding fair ต่างๆนะคะ ก็อาจจะได้ในราคาที่ถูกครบเซต ไม่ว่าจะเป็นชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าบ่าว แล้วก็ถ่าย pre wedding ต่างๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ โชคดีมากที่เพื่อนๆทรายชอบถ่ายรูปนะคะ เขาก็ถ่ายรูป pre wedding ให้ทราย แล้วก็ถ่ายรูปงานแต่งงานให้ทรายด้วยนะคะ ก็คือประหยัดมากๆเลยค่ะ ดีใจนะคะที่มีเพื่อนๆ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกัลยาณมิตรที่ดีใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่เราไม่จัดงานแต่งงานหรูหราเวอร์ว่าฟู่ฟ้าอลังการเนี่ย คืออันนี้คือถ้ามีเงินจัดก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าคนธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากเนี่ย การไม่ใช้เงินมากเกินไปในการจัดงานแต่งงานเนี่ย มันทำให้เราไม่เป็นหนี้นะคะ แล้วก็มันทำให้เราเนี่ยมีเงินเก็บในการที่เราจะซื้อบ้านนะคะ ข้อ 3 ทรายปรับใช้ มินิมอลไลฟ์สไตล์ในการซื้อของนะคะ ปกตินี่จะซื้อของเยอะมาก ตลาดนัดอาทิตย์ไหนมีฉันจะต้องซื้อนะคะ หรือว่ามีของเซลล์ที่ไหนฉันต้องไปนะ แต่ว่าการใช้มินิมอลไลฟ์สไตล์ในการเลือกซื้อของเนี่ยมันทำให้ทรายซื้อของตอนที่จำเป็นนะคะ หรือว่าของที่ทรายชอบจริงๆ เท่านั้นนะคะ ข้อ 4 นะคะทรายรู้สึกว่ามันเป็นข้อที่ controversial นะคะ ข้อที่แบบอุ๊ยไม่รู้จะพูดดีหรือเปล่านะคะ ก็คืออ่ะทรายไม่ซื้อหวยนะคะ เพราะทรายคิดว่าทรายเป็นคนที่ไม่ได้มีโชคอะไรขนาดนั้นทรายคิดว่ามันเป็นนิสัยที่ทำให้ประหยัดเงินได้ดีเหมือนกันนะคะก็ถ้าใครชอบซื้อก็ซื้อนะคะ เพราะว่าบางทีก็มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ของคนอื่น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทรายไม่ทำนะคะ แล้วก็มันก็โอเคนะคะ ข้อ 5 นะคะทรายซื้อของมือสองนะคะ ก่อนที่ทรายจะซื้อของใช้ต่างๆเนี่ยทรายจะดูก่อนว่าของมือสองเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีทรายก็ซื้อเพราะว่ามันถูกมากกว่า 50% นะคะ จากนี้ก็จะเป็นของใช้ของลูกที่เป็นของชิ้นใหญ่ๆที่แพงๆนะคะ อย่างเช่นรถเข็นเนี่ยทรายก็ซื้อมือสองนะคะและทรายเป็นคนที่ไม่มายที่จะใช้ของต่อจากคนอื่นนะคะ อย่างเช่นของของลูกเนี่ย ถ้ามีเพื่อนให้เสื้อผ้าลูกเขามาทรายก็ใช้ต่อนะคะทรายคิดว่ามันเป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าพวกเสื้อผ้าหรือว่าการผลิตเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆเนี่ยมีผล 10% นะคะของการทำลายสิ่งแวดล้อมโลก ดังนั้นทรายก็จะพยายามนะคะที่จะทำส่วนเล็กๆของทรายเนี่ยให้ดีเพื่อเราจะได้ รักโลกอย่างเป็นไปได้ได้นะคะ ข้อสุดท้ายนะ สิ่งที่ทรายคิดว่าทรายทำแล้วมันโอเคนะคะ อันนี้อาจจะ คือความจริงก็ไม่อยากพูดแต่ว่าอันนี้พูดถึงคนที่ไม่ได้มีเงินเยอะ คนที่มาตรฐานชีวิตธรรมดานะคะ เงินเดือนธรรมดา ย้ำ <laughs> คือทรายไม่ซื้อของ High End Brand Name นะคะ ไม่มีกระเป๋า แบบแพงๆ เพราะว่าก็ไม่มีเงินซื้อนะคะ แต่ว่า คือการที่ไม่ได้อยากได้หรือซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรหรูหราเกินไป เกินฐานะตัวเองเนี่ยมันทำให้ รู้สึกว่า ชีวิตไม่ต้องพยายามเกินไปนะคะ ในการที่จะได้ของแพงๆพวกนี้นะคะทรายคิดว่ามันไม่ได้ผิดนะคะ ที่เราจะซื้อของหรูหราแพงดูดีสักชิ้น2ชิ้นนะคะ แต่ว่าถ้ามันทำให้เราเดือดร้อนทำให้เราไม่มีความสุขนะคะทรายก็คิดว่า มันก็ไม่ได้จำเป็นนะคะ มันก็มีของสวยๆของแฮนด์เมดหรือว่าของแบรนด์ที่ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ก็ดูดีที่จะสามารถทำให้เราซื้อแล้วเราสบายใจได้นะคะ ยังไงกันบ้างคะประสบการณ์ของทรายตรงกับหลายๆคนไหมคะทรายก็หวังว่านะคะ ประสบการณ์ที่ทรายแชร์ไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับใครบางคนนะคะ ช่วยให้ ดูแลการเงินได้ดีขึ้นอาจจะจุดประกายในการเริ่มต้นดูแลการเงินนะคะ มันไม่สายเกินไปทรายเพิ่งมาดูแลการเงินจริงๆจังๆเนี่ยก็ตอนที่อายุ เกือบจะ30แล้วนะคะ การเงินนะคะมันเป็นเรื่องที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ ในชีวิตทำให้เรามีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ได้นะคะทรายก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ แต่ทรายก็เริ่มต้นแล้วนะคะ ในการที่ดูแลการเงินนะคิดว่าถ้าทรายก้าวต่อไปนะคะ โดยใช้วิธีพวกนี้แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเงินต่อไปเรื่อยๆทรายจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสในการช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Penpisut Story ใครยังไม่เคยเข้ามา Penpisut Story นะคะทรายก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ มินิมอลไลฟ์สไตล์นะคะ การท่องเที่ยวแล้วก็การเลี้ยงลูกมาฝากทุกสัปดาห์ค่ะ ถ้าใคร enjoy วิดีโอนี้ทรายก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย